สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำซุปมะเขือแล้วก็ซุปหน่อไม้ดองนะ อันนี้เราก็ต้มให้มันนั่นก่อนแล้วอันนี้เราก็มาเก็บผัก อันนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้ผักกระสังนะจ๊ะ เราต้องเด็ดเอาที่มันต้นโตๆก่อน เราเด็ดออกไปแล้วมันก็จะแตกหน่อออกมาอีกนะทุกคน กระสังเป็นผักที่มีประโยชน์ ทุกคนน่าจะรู้จักดีถ้าได้เรียนวิทยาศาสตร์ สมัยมัธยมต้น เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ครูชอบสั่งให้เอาต้นกระสังนี่แหละ มาทดลอง ไปจุ่มกับสี แล้วมันก็จะดูดสีขึ้นมา ต้นมันก็จะเป็นสีที่เราเอาไปทดลอง จะสีแดงสีเขียว สีชมพูก็ว่าไปนะ เก็บไป ยอมเอา ยอมเอา ยอมเอาต้นใหญ่ๆ ต้นน้อยๆจงไว้ ผู้ปลูกเขาสิมาด่า น้องสาวเขามาขยายออกแล้วจ้า นี่ค่อยๆเด็ดไป นี่ ต่อไปก็จะเป็นต้นผักขม อันนี้ผักขมใหญ่ เรายิ่งเด็ดมันยิ่งแตกยอดแตกหน่อออกมา ก่อนหน้านี้เราก็เก็บไปลวกบ่อยนะทุกคน เห็นไหมเนี่ย พอเรายิ่งเก็บยิ่งก็แตกหน่อ แตกยอดออกมาใหม่ นี่เห็นไหม ผักสวนครัว ไม่ต้องไปซื้อที่ไหน เก็บเอาตามรั้วบ้านเรานี่แหละ ปลอดสารพิษ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะทุกคน มันก็จะแฉะๆหน่อย ที่อื่นฝนตกมีลูกเห็บบ้านเราขอนแก่นไม่มีลูกเห็บจ้า มีแต่ลม แต่ก็ยังดีที่มันไม่แรง ลมไม่แรง ตกกลางคืน ตอนเช้ามาชุ่มฉ่ำ เก็บไป ไง ดูฝน ดูฝนมันตก เดี๋ยวจะให้ดูน้ำนะจ๊ะ นี่ น้ำมันติดอยู่ใบมะม่วง ถังโฟมที่ปิดไว้นั้นไม่ใช่อะไรนะทุกคน เรากำลังเพาะไอ้ ต้นอ่อนทานตะวัน อันนี้ก็ ตำลึงนะจ๊ะ ยอดตำลึง มีหลายชนิดมาก อย่างละเล็กอย่างละน้อย อันนี้ อะไรอะมะตูมมาลี มะตูมมาลี ต้นตูมมาลี มาเลมาเล รสชาติของมัน ออกมันมัน มันกลิ่นหอมๆก็แล้วแต่คนชอบนะทุกคนบางคนก็บอกว่า มันขิว มันก็คือแมงดานี่ละบางคนก็ว่าหอมบางคนก็ว่าขิวเนาะมักไผมักมัน ไม่ชอบกินก็ปล่อยปานไปแล้วก็กินผักที่ตัวเองชอบนะจ๊ะแต่ว่าทุกอย่างผักทุกอย่างทุกชนิดก็มีประโยชน์กันทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละคน อันนี้ ยอดมะรุม ยิ่งเด็ดยิ่งออกยอดเหมือนกันแหละมะยุมก็เหมือนกันนะทุกคน ส่วนนี้ นะจ๊ะเราจะพามาดู ต้นมะตูมอันนี้มะตูมของแท้ เราจะเอาใบทุกคนรู้ไหมว่าใบกินได้ไม่ใช่ว่าแค่เอาลูกมาทำน้ำหวานหรือว่ามาปรุงยาใบนี้ก็กินได้ใบก็มีประโยชน์นะจ๊ะ ใบอ่อนใบแก่กินได้หมดกินกับลาบกับก้อยกับป่นกับซุปได้หมดเลยจ้าแต่ต้องระวังนะทุกคนน้ำแหลมมาก ทิ่มมือนะจ้านี่แหลมมาก แหลมคมแหลมคม แม่ชอบกินมากเลยต้องเก็บอย่างน้อยๆใน จำนวนพวกผักต้องมีใบมะตูมนะจ๊ะ ตามพิธีกรรมก็จะใช้ใบมะตูม ควบคู่ด้วยนะจ๊ะ ทำอะไรมันจะได้ตูมปัง เหมือนชื่อเขา ค่อยๆเก็บนะจ๊ะ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเดี๋ยวน้ำติ้ม โอ้โห นี่โอเค ไป ต่อไปเราก็จะเริ่มซุปแล้วนะจ๊ะ นี่แหละว่าจะมีมะเขือที่เราต้มสุกแล้วแล้วก็ผักชี แล้วก็ หน่อไม้ที่เราต้มไปแล้วรอบหนึ่ง ยาวไป ที่ขาดไม่ได้คือปลาร้านะจ๊ะ และที่สำคัญก็คือ ขาดไม่ได้เลยชูรส ยาวไป จัดไป นี่เรียบร้อย ยาวไปยาวไป นี่ชมหน้านะคะ แซ่บๆเหมือนกันจ้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะ